Birthday to you จ้าเอ๋ <laughs> อ่ะอวยพรหน่อยสิคะเอางง ขอให้
แม่ นู่น ลูกสาว
นี่วันเกิดคนนี้ ขอให้อะไรคะ ขอให้อะไร
อ่า
ฮะ ขอให้ลูกสาวทำไมคะ เจริญเจริญแล้วอะไรอีกคะรวยไหมคะ
เจริญ
รวยค่ะ แล้วหวยออกอะไรคะ
อ่า
หวยออกอะไร เร็ว จะรวยต้องตัวเลขเนี่ยหวยออกอะไรคะ นึกไม่ออกค่ะ <laughs> เอ้ย Happy birthday to you
To you.
วันเกิดของลูกสาวคุณนายนะ เนี่ยคนเนี้ย เออ <laughs> อ่ะ คุณนายอวยพรไหม
ขอโชคดี
ขอให้โชคดี
โชคดี
ยังไงอีกคะ
มีตัว
ฮะ
มีสีตัว
เป็นสีแก่ตัว ถูกหวยไหม
เออ
เออ <laughs> อ่ะ พูดมา
เอา
เอาก็ได้เหรอ ให้คนดูแลถูกหวยไหม อ่ะ พูดดังๆนี่ ขอให้ถูกหวยว่ามา
เจ็ด
87เอา87อายุคุณนายนี่ เออ <laughs> ยังลูกสาวยังค่ะ โอเค คุณนายบอกจะให้ถูกหวยใช่ไหม87เหรอเออ เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อหวยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวซื้อซะหน่อย87เหรออายุคุณนายเหรอ หวยออกเหรอ ตกลงจ้า